สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับผม เอาเสียงรถพี่นนท์ครับ คลิปนี้ก็ตื่นมาครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะครับ โอ้โห ล้างรถเก๋งไว้ช่างเงาแวบเถอะวะ โอ้ เงาแวบเลย ยางอ่อนนะเนี่ย ช่วงนี้ยางอ่อน ล้างจะไปกรุงเทพครับ คืนนี้ ไปเดินทางไปทำธุระเรื่องที่เขาเรียนอะไรไม่รู้หรอก อยู่กรุงเทพ ล้างแล้วแต่ฝุ่น โอ้ นี่ใครมาเขียนวะ ล้างด้วยจ้า อย่า ใครมาเขียนวะเนี่ย <coughs> เมื่อวานนะครับ ผมมีอะไรจะเล่าสู่กันฟังหน่อยนิดนึงนะครับ เผื่อเป็นความรู้นะครับ ทุกคนครับ เมื่อวานให้นิ่งหน่องถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้นะครับ ถ่ายเสร็จเรียบร้อย เติมเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนกรองโซล่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็สตาร์ทเครื่อง โอ้ กว่าจะสตาร์ทติดก็ยากนิดนึงนะครับ ต้องสตาร์ทด้วย ต้องแยกด้วย เพราะว่าน่าจะไล่ลมไม่ดีนะครับ พอสตาร์ทติดปุ๊บ ผมก็เบิ้ลเครื่อง บุน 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 เบิ้ลเครื่องเสร็จ ผมก็เดินวนดู ปรากฏว่าไปชะโงกดูข้างล่างนะครับ เห็นน้ำมันเครื่องไหลครับ โอ้โห ไหลเหมือนท่อประปาแตกเลย ไหลจ้วกเลยอะ นี่ดีนะครับ ที่สตาร์ทเครื่องเสร็จ เราไม่ได้วิ่งออกไปไหนเลย ถ้าวิ่งออกไปเลยเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ บอกให้เลยว่า เท่าที่ดูที่ไหลเมื่อวานอะ <coughs> ถ้าผมวิ่งไปนะ ไม่น่าจะถึงประโคนชัยครับ น้ำมันเครื่องน่าจะแห้งถังแน่นอน โอ้ย มันโชคดีมากเลยที่เราสตาร์ทแล้วเราก้มมา เรามาเดินเช็คดูนะครับ มันเกิดความผิดพลาดนะครับ เกิดความผิดพลาดตรงที่ว่า นิ้งหน่องนะครับ นิ้งหน่องเพิ่งถ่ายครั้งแรก <coughs> แล้วก็ เอาง่ายๆเนาะ เขาเพิ่งทำครั้งแรกสำหรับคันนี้ แล้ว บังเอิญครับ นิ้งหน่องเขาไปใส่กรองน้ำมันเครื่องไปใส่ตอนเย็น ตอนเย็นแล้วทีนี้มันก็มืดแล้วนะ มันก็มืดแล้วนะครับ มันก็วิสัยทัศน์ในการมองมันค่อนข้างยาก <coughs> นี่ ผมจะให้ดูว่าเป็นกับตัวไหน เป็นกับตัวนี้นะครับ นี่ ลูกยางขอบของกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกยางขอบนะครับ นิ้งหน่องเขาไม่ได้เอาลูกยางขอบอันเก่าอะ ที่อยู่ในขอบกรองน้ำมันเครื่องอะเขาไม่ได้แงะออก ทีนี้ พอเขาใส่กรอง ตัวใหม่เข้าไปเขาก็เอาลูกยางตัวใหม่ที่มันแถมมาในถุงอ่ะ เขาก็เอาวางไว้ข้างบนในตัวนี้แหละ <coughs> เขาวางไว้ข้างบน แต่จริงๆแล้วมันมีของเดิมติดอยู่แล้วแต่ไม่ได้แงะออก วางข้างบนแล้วเขาก็ใส่แล้วเขาก็ขันน็อตนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับมันก็รั่วนะครับเพราะว่ามันมีลูกยางสองอันไง มันไม่ได้องศาในการรับ มันรับไม่ได้นะครับ เพราะมันมีสองชิ้น ก็เรียบร้อย แกะออกมาดูโอ้โห มันโชคดีจริงๆเลย นี่ถ้าได้ขับไปนั้นผมบอกเลยนะ หมดเงินแน่นอน เอ้านี่น้องมะนาวก็มาครับนู่น นี่ไม่ได้เจอกัน นานเลยน้องมะนาวเนี่ยสงสัยน้องจอย ไปคลอดหรือเปล่า นี่ครับ <coughs> ยังรอเหมือนเดิม ยังรอเหมือนเดิมครับน้องมะนาว โอ้ รอ <coughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เลยอยากบอกให้ทุกคนนะครับ เวลาทำอะไรเสร็จนะครับ รบกวน ช่วยกันดูแลสอดส่องนะครับเช็คดูดีๆนะ เรา น้ำมันตัวนี้มันขาดไหม ฮะ เฟืองท้ายอ่ะ ไม่ขาดบ่ไอ้ที่ว่าถอดไม่ได้ตัวไหนตัวข้างหลังใช่ไหม ตัวไหน <coughs> ถอดได้ไหม ไม่ได้
หัวน็อตมันรูด
นี่ หัวน็อตมันรูด ตัวหน้าถอดไม่ได้ ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับทำอะไรเสร็จก็ รบกวนนะครับ เช็คดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะ ออกเดินทางนะครับ เช็ครถดูดีๆก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เราเนี่ย บอกเลยว่าเสียหายมากเลยนะครับ ถ้าเครื่องพังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหมดเยอะนะครับ ต้องบอกเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันจะโทษนิ้งหนองก็ไม่ได้ เพราะว่า เขาก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ แต่ผมทำมาหลายครั้งแล้วผมรู้ และผมก็เอะใจอยู่เมื่อวานอ่ะ ผมเอะใจเฮ้ยทำไมนิ้งหนองมันใส่กองตอนกลางคืนวะ ขนาดกลางวันผมใส่ผมยังว่ายังใส่ยากเลย เอะใจอยู่ผมคิดอยู่ว่ามันจะอยู่หรือวะมันจะอยู่หรือไม่อยู่ และแล้วมันก็ไม่อยู่จริงๆครับ <laughs> นี่ครับ แล้วมันก็ไม่อยู่จริงๆครับกองที่นิ้งหน่อง เอามาใส่เป็นไปตามที่ผมคิดเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เราก็ ถือว่า เป็น ประสบการณ์นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เราทำมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างครับ ไม่เป็นไร แต่นิ้งหน่องดูแล รักษารถดีนะครับชอบสะอาดนะครับ ดูคันนี้ของผมอะ อย่างเลอะมานี่ถ้านิ้งหน่องว่างๆนี่เขาก็จะฉีดล้าง ทำความสะอาดนะครับ รถเขานี่ต้องสะอาดไว้ก่อนเลย ก็ถือว่าดีนะครับได้คนที่ชอบรถรักรถดูแลรถ ถือว่าดี ดีมากๆเลยครับสำหรับ เจ้าของสำหรับเท่าแก่รถนะครับ เพราะว่า เราเห็น รถเราสะอาดไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลอะเทอะมอมแมมโอ้โหยังดูไม่ได้เลย ผมบอกเลยว่าไป นี่ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็เห็นหลายๆเท่าแก่นะครับ หลายๆเท่าแก่นี่ ดูในสภาพรถแต่ละคันนี่ผมดูไม่ได้เลยนะครับ ดูไม่ได้เลย อู้บางคน โอ้โหดูไม่ได้เลยนะครับยางนี่ ถึงผ้าใบ แล้วรถนี่ มอมแมม บุบ ตรงนั้นบุบตรงนั้นบี้ชนกัน โอ้ สารพัดครับ ไปดูเลยบางคนโอ้โหใช้รถแบบไหนเนาะนี่ โอ้ เห็นแล้วผม มันเห็นแล้วมันยังไงอะ เห็นแล้วมัน รกสายตามากเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เพราะว่าเราก็ บางทีเราก็มีลูกน้องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมโชคดีหน่อย ของผมโชคดีหน่อยครับ คนที่มาอยู่กับผมเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ ก็มาจากบ้านเดียวกัน คือไม่มี คนที่อื่นเลยนะครับ มีแต่บ้านเดียวกัน ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นน้องนะครับ มาอยู่ด้วย ก็ช่วยกันดูแลกันนะครับ ดีมาก ดีตรงนี้เลยครับ และผมก็ จะพยายาม ดูแลพวกเขา ให้พวกเขาก็ได้มีงานทำให้มีรายได้กันนะครับ พยายามดูแล ทุกคนนะครับ ให้มีรายได้ ผมบอกเลยนะ อาชีพนี้นะ่ะ รถดำน่ะ ถ้าบางที่นะ หมดงานก็คือให้หยุดเลยนะครับ หมดงานคือล้างรถจอดให้หยุดเลย พวกคนขับรถดำ ก็สุดแล้วแต่จะไปนะครับ ไปหางานทำที่อื่นนะ แล้วก็ หน้าวิ่งดินหน้าแล้งค่อยมาเจอกันใหม่ <coughs> นะครับ บางที่อ่ะ แต่ผมเนี่ย ถึงไม่มีงานวิ่งดิน ผมก็ยังให้ นิ้งหน่องเหลาน้อยช่วยกัน เช็ครถตรงไหนที่เราทำได้เราก็ทำครับ ตรงไหนทำไม่ได้เราก็หาช่างนะครับ ก็คือพยายามให้เขาก็ได้มีงานทำเราก็ได้ ดูแลเขานะครับ ดูแล เราก็จ้างมาแล้ว เราก็จ้างเขาอยู่แล้ว ตรงไหนที่เขาทำได้ เราก็พาเขาทำครับ ให้เขาทำ ถ้ามาเลือกแต่ขับแต่รถ ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรอก หน้าฝนแล้วขับแต่รถไม่ได้ครับ รถมันวิ่งได้ไม่ตลอดนะครับ ต้องทำอย่างอื่นเป็นด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม